ก็โอเคโอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับแหมวันนี้ผม เอ็ม หกสิบสอง ครับ เป็นไงเราจะมาปั่นนา เกี่ยวเสร็จ เอาน้ำเข้าปั่นเลยครับนี่ฟางสดเนี่ยตอสดเลยเนี่ยตอนนี้เป็นตอนเย็นครับ โอ้ ทีนี้นะฮะ ก็กว่าเราจะดำก็นู่นอ่ะสิบสามสิบสี่ครับแล้วก็หมักไว้ให้ย่อยสลายเป็นปุ๋ยครับใช้เวลาหมักสิบกว่าวันนี่ก็เหลือๆฮะ นี่ครับน้ำคลอง ที่พ่อผมเปิดมา <laughs> ไหลเข้าเลยครับบึ้มๆฮะ พักเดียวครับ ไม่ ก็ตอนนี้เป็นเวลาอุ้ย สี่โมงกว่าแล้วนี่ครับเนี่ยสดๆฟางอุ่นๆเลยเนี่ย ออกมาจากตู้เลย ดูดิ <laughs> ก็นาทั้งหมดเลยครับ แปดแปลงนี้แปด แปดกับ เจ็ดไร่สามงานก็สิบห้าไร่สามงานพ่อผมได้ข้าว แตะยี่สิบเกียร์เลยนะ รวมกันแล้วครับ แล้วได้ราคาแปดพันกับแปดพันร้อยแปลงเนี้ยได้แปดพันร้อยครับเนี่ยเนี่ยแปลงที่ปั่นอะตาแจ้งเลยตาทอนอะ สุดยอดเลยแปดห้า โอ้โหแล้วน้ำไม่ถอดใบดันด้วยนะ ติดรถเกี่ยวมาดึงไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยฟางอูดเป็นลูก ติดคาน เหยียบ เป็นคานล่างด้วยอ่ะ <laughs> มาดันดันฟางด้วยเป็นไง แม่นี่ครับปั่นง่ายครับหมูเลย ฟางกรอบ นี่ครับ เดี๋ยวหมักไว้ นี่ครับปั่นขวางแถวฮะ เขาทากว่าแม่จมหมดเลยครับ อืมเขาท่าเขาท่า โอ้โรตารี่นี่นี่สองเมตรกว่าเลยมั้งเนี่ย เบลอเลยเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อระวังติดนะ <laughs> เดี๋ยวฝนมานะฮะเนี่ย มุดมาเลยครับ อุ้ยน่ากลัว นี่ครับแล้วก็ ฟางมีประโยชน์นะครับเขาเป็นปุ๋ย ชั้นดีเลยนะฮะคราวนี้ไม่เห็นผลคราวหน้าก็เห็นผลนะครับ ปั่นหมักไปเรื่อยๆเดี๋ยวข้าวก็ค่อยๆดีขึ้นดินก็ค่อยๆดีขึ้นครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกมาตลอดก็ ไม่ต้องรีบร้อนครับทำนาก็ตีถั่วเฉลี่ยหมักเทือกสักสิบวันอะไรเงี้ย เปลืองน้ำหน่อยแต่ก็ดีกว่าดีกว่าที่แบบจุดไฟทำต่อจุดไฟทำต่ออะไรเงี้ยรีบร้อนไปก็เท่านั้นแหละ หมักเทือกให้ดินเขาแบบ ฟื้นตัวบ้างเซ็ตตัวหมักเป็นปุ๋ยเป็นอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตอสดๆจะปั่นง่ายเนี่ยมา เนี่ยปั่นขวางแถวเนี่ยครับจบเลยฮะเนี่ย เขาไปชิวเลยฮะ สบายๆครับกำลังเหลือๆ สิบวันนี่ก็เพียงพอครับหน้าผมไม่เคยได้ใช้ยาสลายฟางไม่เคยอะไรเลยไม่เคยนั่นเลยให้เขาแบบ สังเกตดูครับ อันนี้ผมแค่แนะนำนะเอาความคิดส่วนตัวนะจากที่นาผมเคยหมัก ถ้าหมดแก๊สแล้วผมไม่ได้ปล่อยน้ำแห้งนะปั่นอย่างเงี้ยก็คือเอาน้ำแช่ไว้ครับ นานๆเดี๋ยวน้ำน้ำเขาจะใส แล้วน้ำในนาเราจะไม่เดือดแบบเป็นฟองฟอดอ่ะ จะไม่มีอาการเดือดเลยครับ เลนจะนอนน้ำแล้วน้ำก็จะใสเลยนั่นแหละครับพร้อมทำได้เลยเหยียบก็จะโฟดเลย ถ้าเกิดแบบ ยังมีแบบเดือดแก๊สเดือดขึ้นมามันจะพุดปัดพุดปัดพุดปัดอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปทำฮะ แล้วก็รอ ให้น้ำในนานิ่งอ่ะน้ำใสอ่ะ จะไม่มีเดือดไม่มีอะไรครับ โอ้โหแซดใหญ่เลยฮะ อืม เอาละครับปุ๊บหือฮึดกดครับ อืม อันนี้เป็นน้องของแม่ผมนะเป็น พ่อของโอ อ๋อไปครับ ไอ้หนุ่มยางใหญ่ แต่ลงในเทือกส่วนมากเขาใช้ยางหอมนะฮะ โอ้ เขาแรงจริง โอ้โห ผลก็มาแล้วครับจี้ตูดมาแล้ว เออ เออ อืม ไปชิวเลย อือหือ เนี่ยแหละครับขั้นตอนการทำนา ทางเนี้ยทางบ้านผมนะฮะแต่เขาก็ไม่ได้ทำแบบนี้ทุกคนนะส่วนมากก็จะเผาไฟกันอยู่เลย ก็จะมีพวกผมกันนี่แหละที่ไม่ค่อยได้เผาไม่ค่อยได้จุด นอกจากไฟนั้นจะปาดนาจะขูดนาอะไรเงี้ยบางทีต้องจุดบ้างเพราะว่าฟางเป็นก้อนขูดไปแล้วก็เป็นลูกอะ แต่ส่วนน้อยที่จะจุด นี่ครับ อ่า พอเดี๋ยวเราปั้นเสร็จนะฮะ เราก็จะไอโก้มาย่ำเลยครับ ตีขุบ ย่ำกดให้พวกนี้เขาจมๆให้น้ำมิดเลย แล้วก็พอเราจะทำใหม่ โอ้มืดเลย พอเราจะทำใหม่เราก็ มาย่ำอีกล้วงหนึ่งแล้วก็เอากระดานรูปเทือกอ่ะอีเหินนั่นแหละ ลงเลยครับ แล้วก็ดึงกดให้เรียบแล้วก็ให้เลนนอนไว้สักประมาณ คืนหนึ่งคืนสองคืนอะประมาณเนี้ย แล้วก็ให้รถดำเข้ามาดำถ้าเกิดดำเลยอะ ไหลครับ ไอ้ร่องร่องก้าเขาจะไหลหีบเพราะเลนเละเกินไปหน้าตะโก้ต้องให้เลนเซ็ตตัวซะหน่อยหนึ่ง แต่ไม่ได้แต่ก็เอาน้ำแบบฉอดแฉะฉอดแฉะไปนะครับ ดำเสร็จแล้วก็ฉีกคุมอย่าคุม คุมเลนนะฮะสำหรับนาดำ ดูแล้วนะ
สงสัยจมน้ำอีกนะ
จมน้ำอะไรที่นาเราก็ยังไม่ได้และไม่เคยปล่อยน้ำไปเลยนะ แล้วลมมาบึ้มบึ้มบึ้มหลุดมาจาก
เฮ้ยนั่นมันอะไรนะขาวๆนะ
ฝุ่น อุ้ย เอาละ
มาแล้ว
ปั่นในนิดเดียว
โอ้
ฝนมา กลับบ้านก่อนมั้งสาร
ต้องกลับบ้านกัน
ไปเถอะขึ้นเถอะ
โดนฝน
เดี๋ยวแช่
เย่
พรุ่งนี้มาปั่นปั่นนู่นด้วยนะนู่น ไป
โอ้นี่ไง วันก็แต่เนี่ยทำงานจริงเนี่ยหวานอย่างเงี้ย ต้องคุยอะ
แต่ตอสดมันปั่นง่ายกว่าแห้งนะ
มันปั่นง่าย
ง่ายกว่าฟางแห้งโอ้มาเถอะกลับเถอะลมแรงเยอะเนาะ
มันตกสองวะ
โอ้โหน้าไม่ต้องถามสภาพ
หรือจะปล่อยมันตกก่อนแล้วค่อยกลับ ไหนๆก็เพื่อนแล้ว
<laughs> อู้ ข้าวที่ หมดแล้วมั้ง ไปกูลุนช่องข้าวที่นา ยังไม่ได้เกี่ยวอีกแปลงนึงนะแปลงนั้นความหวังของหมู่บ้านเลยนะแปลงใหญ่ของผม
มันก็เละอยู่แล้วเนาะ
ฮะ เด่นมันเละอยู่แล้วปั่นหน้าสาร เขาเกี่ยวย่ำแหลกไปด้วยแล้วแค่นั้นโอ้โหลงมาครับลมแรงมากครับอ๋อ โอ้ย งวงหลุดจากหัวไปเลยครับเอ้ย หืม ไปครับเดี๋ยวคลิปนี้เราประมาณนี้นะฮะให้ดูว่าเออเราเกี่ยวเสร็จเราก็มาปั่นหมักฟางเอาไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันที่สิบห้า สิบสี่ สิบห้าเลยครับเรามาดำใหม่ ไปเลยเดี๋ยวกลับก่อนนะครับเพื่อน อุ้ยมาแล้วครับ อายุเข้า อืม โอ้คึ้มใหญ่นะเนี่ย น่าจะมีแต่ลมหรือเปล่า นิ่งไปแล้วฮะ อ๋อ เนี่ยครับเดี๋ยวน้ำผมก็ นั่นแหละครับปั่นขวางไปเรื่อยๆแบบนั้นนะฮะ เขาทำงานได้ดีนะผมว่านะโอเคแล้วเนี่ยเขาก็ถือว่าคล่องตัวนะครับเนี่ยรถใหญ่ๆอย่างเห็นเขาใหญ่ๆอย่างเงี้ย เขาก็โอเคเลยนะถ้าเป็นยางหอมหน่อยๆใส่ใบพายช่วยด้วยเนาะ คานบนเนาะ แจ่มเลยนะ เขาปั่นดีจังเลยเขาไปแบบชุยชุยชุยเลยเนี่ยอย่างนี้น่าจะประหยัดน้ำมันกว่าพวกห้าสิบนะผมว่าเนี่ยหรือไม่กินเท่ากันแต่ทำงานได้ไวกว่านะบอก รถใหญ่เขาลอยตัวดีนะเครื่องเขานะเขาไม่ค่อยอื้ออ้าอะไรเนาะ เขาไปแบบ สบายๆตัวไม่ได้เค้นตัวเองอะไรมากมายนะ โอ้มันเนี่ยนะครับนะผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ก็แนะนำนะครับ ฟางมีค่านะครับอย่าไปเผาเขา เก็บไว้ครับเป็นปุ๋ยหมักในนี้แหละวันนี้ไม่เห็นผลวันหน้าก็เห็นผลครับ ใครไม่เห็นคุณค่าเราก็เห็นคุณค่าเขาแล้วเขาตอบแทนเราเองนะครับ โอ้ นะผมก็หมักฟางตลอดเลย ผมว่าก็โอเคนะข้าวผมก็งามขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ โอเคครับแล้วก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ